มีอย่างเนี้ย
ตามนะ
มากูนั่งน้ำสั่น
มาแล้วแต่มาเนี่ย
พยานแล้วที่เราจ่ายเงินบ่มีพยานนี่กูเซ็ง
กูจะนั่งของกู
กูซื้อเหล้าให้ร้านกูกินหมดตายก็
กูจะซื้อหลอกให้ร้านกูดีกว่า
มาแซ่บ
มันสองร้อยเอ้ยเท่าไหร่ละสามร้อยสามสิบหรือเท่าไหร่มันมีเงินพอ
เอามาพี่ทำหาสเต็กเนี่ยคนเนาะ ห่วย
มันอยู่ในกล่องด้วยแต่ใจว่าราคามันแหม่เบิ่งดูกล่องมันอยู่ใส่
กล้านี่
ว่าเป็นบ้า
ห้าบาท
เมื่อไหร่กูหกร้อยมัน
กล้านี่กับเปิ้ลนะ
ขวบน้ำยา
กล้านี่กับเปิ้ล
ติดหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วกันเงินหกร้อยอยู่ในน้องนี่นะเจี๊ยบลืมแหม
ตัวกล้านี่กับเปิ้ล
กลับขึ้นไปได้ไหม
มีนอกกับพี่ละ
เออใส่แม่ลืมให้เขา
ใส่มีไอ้แต่หกร้อยเลยบ่ค่ะ
เออ
เจ็บท้องเลยยายกิน
หน้าอันบเดียน เขาออกมาเป็นมาคนเขาออกมาเจ็ดสิบเก้าบาท
กับขาฝาก
เขาสั่งเอาได้เห็นเนี่ย
ก้อยกุ้งใส่มะกอก
ถ้าที่ขอแบ่งไปขอแบ่ง
ตำกุ้งใส่มะกอก
เพราะว่าจะแบ่ง
อันนี้มะกอก
สู้ไม่ได้
แซ่บมากค่ะ
น้ำมันกับสาม
อืม
ขอแบ่งมันก่อน
บาดมันแต่งเป็นลากมีดลากเป็นอย่างเหล็กออกมาตะกี้เลยคือจืดแต่อันนี้
ไปกับไปที่กินไปกิน
เอาไหม
ของมามา
ถ้าแล้วคนนั้นบอกกูว่าชิละเตียนขายข้าวโพดก็ได้สิเอาเงินค่าผงซักผ้าให้ว่าสบายผงซักผ้ากู
เออ ลืมไปเลยตัวละกระซังแล้วลืมไปแล้ว
ยังว่าประจำ
พูดละ
เลยลากไปว่า
คือกันอันนี้เงินฟ้อน
ตั้งแต่มาแม่
มึงจะหักเอามันแล้วพวกเกี่ยว
ปกติไปเลยไปอู้
กูก็กินเป็นแต่แซ่บแต่ก็บ้านแต่ว่ากินบอกกิน
แล้วเงียบไว้
เสียบไปเลย
เวลามันอยากปั๊บมันลุ่มหลงหัวเงา
ของมาเพิ่ม
บอกมันยังอยู่สองอัน
เอาไรสดมันบ่เอ็มน้ำไรสดบ่
บอกนี่เลยที่เจ้าของมาเป็นอย่าง
เออหมายถึงว่าบ่ทันได้เย็นจริง
เป็นตักใส่ถุงเลยกูแล้วกูจะไปบ้าน
อันนี้มันไว้ข้างๆนะบอกคนเข้าใจความรู้สึกมาแต่ไม่ไม่ปกเอา
ตักนั่งกินในเบียร์ปวดคอกูแท้กูมวนกูมวนในอารมณ์กูที่ละกันกู
กูบอกกี่กูจะกินแหละ
ไอ้อะไรนะ
เอานะ
อาจารย์
ลมหักแรงกู
โอ้โห สุดยอดเลยโอ้โห
นี่อยากเพชรไปซูเป็นตะเพชรเนี่ย
มันสวง
ลำขนาด
เฟรมมันก็มีขนมเสนมันก็ซื้อมาแต่ไหน
กูเอา
บ้านฉันไงไอของฉันไง
เออทำไมไม่เวนี้ทำไมไม่ตำน่าเหลียงมันสดเนี่ยมันคืน
อืม
รถไฟมาแล้ว
ไปแล้วไม่ใจกินข้าวเดียวเด็ด อยากมันมัน หากินข้าวตัว
มาเลย บินมาจากเกาหลีเลย
เออย้ายกล้อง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 
อืมกระเทียมโทนกระเทียมโทนอร่อยมาก อืม
มากินอันนี้ หายเลยเจ้า
อันนี้กุ้งผู้ใดทอดไหมเนี่ย
โอ้โหน่าจะมาหรือเปล่า
ใจเราไปกินเอาไปถ้าเราจะแบบรู้มันแน่
อืมพี่อ้อม อ้อม อืม
เงินค่าเหล่าเลี้ยงน้องว่าสั่นว่าบ่ให้แล้วมือนั่นบอกให้เลี้ยงเขาบ่เลี้ยง
อืม
เลี้ยงเราสิให้
อืม
บ่ได้เก็บ
หยุดไปเป่าหูแล้วแต่ทำก่อน
แล้วไปได้บ่เลี้ยงน้อง
กินเราก็ตะเมา
ต้มน่องงัวเฟมน่องงัว
เออเออในอ้อมน้องหัวก็ไม่ได้
ไปตะเบาเบิ่งน้ำไป
อยู่ในนั้นในตัว
ใครเอามา
ไปแม่อ้อมไปหน้า
เอามาเบิ่งกันบ้าง
ห้องไร่สดก็บ่กิน
โอ้กินเราเป็นอย่างไรกินเฟซจะบอกไม่ได้ลูกเราก็เห็นอ่ะ
โอ้มันเผ็ด
อันนี้ออมหนองงัวจ้าออมหนองงัวโอ้โหแบบ
ยายเกียขอกินขนมเส้นหน่อยได้ไหม
ให้ดูดให้ไหม
ออมหนองงัวจ้ะ
เพราะเฟรมมันมีอีกไหม
ต้องไป
เดี๋ยวแม่ไป
ต้มใหม่มีแต่ต้องไปต้ม
แต่ส้มผักกะสีโอ้ยแม่มือค่ะแล้ว
ก็แสบแทบอืม
กะสีชมพูอยู่นั่นเด้ว่ามันเด้อน้องเจมว่ามันจะตก
อืม
จะกินอะไร
มันเผ็ดลูก
มันกินไม่ได้มันเผ็ดบอกพี่บ้านเอาไปล้างน้ำให้น้อง
พ่อโทรมาเราเล่นหนี
โอ้บอมันโทรมาแต่บอมันหนีจากโทรศัพท์ยายโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยายเหลืองไปล้างก่อนยายเหลืองไปล้างอยู่
ให้ไปไปเอาไปแล้วมาลวกใหม่ไป
มาพูดกับพ่อเพื่อนก่อนเร็ว
อืม
นู่นไปกินนู่นไปกินนู่นไปกินอยู่กับพ่อเบิร์ดนู่น
เดี๋ยวเนี่ยกินขนมเส้นขนมเส้นอยู่ตัว
พอนมาบ้านเลย
เนี่ย
มันเป็นนั่งอยู่บ้านอยู่แบบ
ขับรถมั้ง
น่ะว่าว่า
ไปทำงานบ่
มายายเอามาเห็ดบ่ ขอพักในเด้อมาเห็นเนี่ย
มันอยากเมียมันด่ามันเลยต้องเฝ้าโทร
ไปเลยค่ะ
ขอพัก
เอาไม่อย่างนั้นเขาล็อกเป๋าบ่
ยายเอาไปไหนขนมเส้นยายเหลียง
นี่เด้
อะพึ่งมาลำขนาด
บอกคุณ
อะพึ่งผักผักซี่
มันเป็นอย่าง
มาจ้ะนี่ละ
หืม
ลากเอาไปกินกงสิ
หมอมาหา
ผักชีลาว
เดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวนี้ปะเนี่ย
อ๋อส้มผัก ผักดอง
เจ๊บอกว่าเอาไปนั่งยางเลยค่ะหัวหน้าบอกว่าความคิดเดียวกันกับหัวหน้าเลย
ผู้ใด
มาพอปางยาวเองเลย
ไปไปกินกินข้าว
อืม
อยากเด้
แล้วยายล้างแล้ว
นะ
บ่นั่งจะมากินข้าว
น้องบอกมากินข้าวแม่
มาหกหัวเจ้า
ไปมาเอา
ลาเราไปจานนึงอะไรลูก
เด็กกัน
ยกไปจานนึงอะไรลูก
อร่อยมาก
เอาต้มใหม่เลยนะเปอร์เซ็นต์ต้มใหม่ให้พรุ่งนี้นะ
แซ่บเวอร์
จับเวอร์เรียกไข่ก็ต้องต้องเอาหลานไปกิน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เบเกอร์ไปโรงเรียนไหม
ไม่ไปหยุด
อยากกินข้าวกินเลยครับ
ทำไมที่กินอะไรแก้แสบเขาอีเฟม
หืม
นี่ไง
ของเบิ้มของใส่หลับร้านเนี่ย
แหมเผ็ดจังเลย
เรียกกันว่าแอบอีเฟมเรียกกับบริเฮ็ดหยังค่ะค่ะ
ให้บ้านไปเอาให้ใหม่
ไปข้างนอกไป
อยากหลาย